แบตเตอรี่เลยนะ
ใช้แบตเตอรี่ใช่เอาสว่านเขาใช้แบตเตอรี่ที่ถอด
หลุดทั้งหลักเลย
เดิม
อันนี้ก็หลุดเหมือนกัน
ต้องหลุดทำไงได้
เอ๊ะอันนี้อยู่ข้าง อันนี้มันอยู่ข้างใน
อยู่ท่านี้
อยู่ข้างในไอ้รูนั้น ไอ้มันอยู่อีกข้างนึง ไอ้นั่นอยู่ข้างนอกนี่ไงถูกแล้ว ต้องใส่นั้นเนี่ย
โอ้ย
ตัวข้อต่อ
ได้เครื่องตียะตีดินเราออกยาก
มันจะต่อยากหน่อย
ถ้าไม่เอาไอ้นี่ออกมันจะใส่อันนี้ไม่ได้
เวลาจะไปใช้อันนู้นก็ต้องเอาถอดคู่นี้ออกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต้องเอาอันนี้ออก
ทีนี้ก็เวลาเอาออกของเคาะหน่อยนะพี่เพราะว่ามันเป็น taper
อ๋อ
รูมัน
อ๋อ เวลาจะเปลี่ยนใช้เหนื่อยเลย
อืม
ถ้าจะเอาจากใส่ผาน ไอ้พี่ผาน สมมติเราใช้รุ่น6,000รุ่นอะไรผานรุ่นนี้มันใช้รุ่นเดียวกันใช่ไหมผานมันนะตัวผานนะ
ตัวผ่านมันใช้เท่ากันเลยพี่
เท่ากันได้เนาะโอ
ใช่ แต่หาใช้ว่า มันจะต้องตามไซส์รถอะพี่
อ่า
ใส่ผาน
ใส่ผานได้
อันเนี้ยเหรอ
ใส่ผานต้องถอดออกต้องถอดนี้ต้องใส่ชุดเดิมตะกี้นี้
อืม
อันนี้จะต้องใส่นี้ที่ใส่อันนี้เพื่อตัวล็อกตัวจับอันนี้ตัวจับที่ตีดิน
นี่ค้างนี่ อันนี้มันล็อกเบอร์ 7
เจ็ด
มันเข้าไปค้างไหนอะ ไม่มีค้าง
แม่อันเนี้ย มันเข้าไม่สุด
ใช้เครื่องตีดินอย่างเดียวเลย
ใช่
เปลี่ยนน้ำใหม่ดิ
ก็เดี๋ยวมันถอดได้ถอดสลับได้เดี๋ยวให้ตองเขาเวลาจะใช้อะไรก็ถอดเอาถอดสลับ
เกี่ยวมันไม่ถูกเลย
เดี๋ยวข้างบนมันก็